ครูตอนแรกๆอ่ะตอนที่เด็กล้มอ่ะเขามีการช่วยเหลือไหม
ก็มีฝ่ายพยาบาล
ฝ่ายพยาบาลแล้ว
เขาแค่เข้าไปเอาเด็กออก
มีแค่ฝ่ายพยาบาล
เหรอ
มาค่ะ แต่ว่าคือเหมือนว่าเด็กล้มลงไปแล้วเด็กยังยืนอยู่ได้
เอาเด็กมาเป็นลมอีกคนนึงแล้วครู
เด็กยังยืนอยู่ได้ก็ให้เด็กยืนอยู่ก่อน
ไม่คนละแล้วผมไปถามเขาบอกว่าเขาสามารถดำเนินการได้ทั้งหมด
เขาทำได้ไม่ดีค่ะ
แล้วเขา ทำได้ไม่ดีเหรอ
ใช่ค่ะเขาไม่ได้มีศักยภาพขนาดนั้น
ดูแลน้องคนหนึ่งครับได้เลยไปเลย ลาละ